ต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ก็โอ้โหฝนตกแต่เช้าเลยเดี๋ยวที่ห้านะคะ ไปกรีดยาง ฝนตกนะคะ โอ้ยมาดูช่วงนี้ผักหวานเราก็กำลังแตกยอด นี่เยอะเลย แต่สิ่งที่แม่พีงึดหลายนะคะดูงึดมากงึดมาก เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันนะคะไม่คิดว่ามันจะออกไวขนาดนี้นะทุกคนเฮ้ อะไร โอ้พลอยร้องลั่นเลยมาเจออะไรเนี่ย อะไรพลอย
แม่มาดูสิ
โอ้มาดูสิว่าสันนี่ตอนนี้พลอยเรียกทำไม
นี่ไงหนูเห็นอันนี้
ฮะ
อันนี้
เฮ้ยพลอย เอ้า มันคือออกไวใช่ล่ะอ่าทุกคน ไม่อยากจะเชื่อเลย นี่ เห็ดค่อยออกเลย <laughs> โอ้ยไม่อยากจะเชื่อ
มันกำลังออก
นี่นี่นี่อันนี้ก็ทุกคน นี่ ดู
ไม่อยู่เยอะเลยตรงนี้ก็เหมือนกัน
โอ้ย เหรอลูก ตัวนี้ก็เป็นใช่ไหม
นี่ ตัวน้อยๆ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแต่มันเดี๋ยวเดี๋ยวมันส่งยากนิดนึง
ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี
เออ
เยอะเลย
แสดงว่า อันนี้ก็ออก
รอมันโตเท่านั้น
โอ้โหกระซูมไปจนว่า ลืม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 
แม่นี่อันนี้ก็เหมือนกันใกล้ๆ
เอออันอันนี้ก็กำลังจะออกใช่ไหมนี่ นี่ นี่ ช่องนี้ใช่ไหม
ใช่
นี่
แต่มันเล็กๆนี่ตัวนี้นี่
อืม โอเค
มันอยู่ตรงนี้
โอ้ยโอ้กำลังออกเลย ทุกคน
หนูว่าประมาณสี่ห้าวันสามสี่วันนี่แหละ
ไม่อยากจะเชื่อ นี่นี่อันนี้ก็กำลังกำลังออกได้นี่อ้นนี่นี่นี่
หนูว่าสามสี่วันมันจะ
นี่เห็นไหมนี่ ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยมันเล็กๆเลยเนี่ยมันกำลังจะใหญ่
ถ้าสามสี่วันหนูว่ามันโตแน่เลยตัวนั้นน่ะโตเลย
โอ้ เดี๋ยวเรารอดูนะ
แม่เพิ่งแกะวันที่ยี่สิบสองว่าเขาบอกให้แกะวันที่ยี่สิบสอง
ได้กี่วัน
สองวันเอง
ยี่สิบสองยี่สิบสามวันนี้ยี่สิบสี่ใช่ไหม
ใช่
ยี่สิบสองยี่สิบสามโอ้ยสองวันเองนะทุกคน นี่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 เห็นผลเกินคาดเร็วมาก แต่มันยังออกไม่พร้อมกันเนาะเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวอันนี้มาพรุ่งนี้เดี๋ยวเรามาดูใหม่นะว่ามันจะโตกว่านี้ไหม
หนูว่าสองสามวันนะมันก็โตแล้วตัวนั้นน่ะ
นี่ แต่ ตัวนี้ก็โตใช่มันจะโตไวใช่ไหม
น่าจะใช่
เอ อ
แสดงว่าแล้วเรา
แสดงว่า
แม่ยามเราเก็บเราจะเก็บยังไงอะแม่
เราก็เด็ดเอาเลยไงลูกคือเฮาก็รีดเอาคือเดี๋ยวเฮารีดพวกหวานนี่นะ
อืมคิดว่าเอามีด
นี่นี่อันนี้ก็นี่นี่อ้วนนี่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 
ไหน
นี่ไหน
<laughs>
ไหนนี่เด่นน้อยนี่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 
หรือไม่ส่องไม่ถูก
ไม่ถูกอันเหรอ อันไหน
น่านี่อันนี้จองเวท
อ๋อ ฮะ
แม่ตาลายแล้ว
นี่ ลายตาแล้วนี่ โอ้มันกำลังออกเลย
ไม่ค่อยใหญ่
เต็มเบาเลยตินี่เต็มเบาเลยทุกคนเลยโอ้โห
อันเดี๋ยวเพื่อนมีรอมันเหรอ
แต่นี้ยัง เออ ได้ผลเกินคาด โอ้โหแม่อุตส่าห์บอกว่ามันจะออกเหมือนของคุณนายฝรั่งไอ้คุณนายเปียงผักไหม โอ้คุณนายฝรั่งไปแล้วลวนแล้ววันนี้ ไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่เช้าแล้ววันนี้นะโอ้ยเพราะว่าวิ่งฝนนี่แหละมันก็เลย
เบื่อเบื่อ
เบอร์เบอร์นะสมองเบอร์เบอร์นะทุกคนไม่รู้เป็นอะไร ไปกรีดยางตั้งแต่เช้า เออ พลอย
หืม
แม่อยากพาไปดูอะไร
ดูอะไรอ่ะ
เราไปดูกันไหม
ชี้
ไปไหม ไป ไปดูกัน <laughs> เรามาดูนะเพราะอะไร เมื่อคืนนี้เมื่อเช้าตีห้านะคะกรีดยาง กรีดยางเสียงอะไร กรีดยางลงมาแล้วทีนี้อ่ะ มันมีตัวผึ้งอ่ะโอ้โหบินว่อนเลยนะมาตอมไฟน่ะที่แม่จะกรีดยางอ่ะกรีดไม่ได้เลยเห็นไหมกรีดไม่ได้เลยพวกนี้นี่แล้วบังเอิญฝนก็ตกด้วยนะเมื่อเช้านี้ก็เลยโอ้ยกรีดไม่หมดเลย พ่อบอกว่าพ่อเจอ พ่อเจอ รังผึ้งวะสั้น แถวที่นี่แหละ
ไม่เห็นอ่ะ
เราต้องมาดู มันอยู่ตรงไหนละอ้วน
แต่มันจะไม่กัดเราเหรอ
เดี๋ยวบอกว่ามันมันมันไล่เรา <laughs> เนี่ยเนี่ย ดูก่อน
ขอถ่ายนะคะโอ้ my god
เจอแล้วอ้วน
อย่าเสียงดัง มันมาไล่เราบ่
ทำไม ดูทุกคนโอ้
มันใหญ่มาก
เฮ้ย
เห็นไหมกล้องแม่
ไหนไหนไหน นี่ใช่ไหม โอ้ผึ้งรังใหญ่เลย แต่บอกว่ามันไล่เราแล้วไม่ได้นะคุณนะ ส่งยังไงนี่อ่ะ โอ้ ผึ้งรังใหญ่มาก นี่น่าล่ะ เมื่อคืนนี้แม่ กรีดยางด้วยมะตอมไฟ โอ้แต่ มันมีน้ำมันไหมเนี่ยมันมีหัวน้ำมันไหม
หนูว่ามันไม่มี
ไม่มีเหรอ
มันมาสร้างรัง อยู่โรงเรียนหนูเป็นแบบนี้เลยแต่ว่ามันไม่มี
อืม มันไม่ได้มาพักนะอันนี้น่ะมัน หรือว่ามันมาพักหรือว่ายังไง
มันมาพัก
มาพักเหรอ โอ้
ใช่ โรงเรียนหนูมีเยอะใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้เขาเรียกว่าผึ้งหลวงนะคะทุกคน ไม่ใช่ไม่ใช่ผึ้งเล็กๆนะนะ นี่ ผึ้งหลวงแต่บังเอิญมันมาอาจจะแบบ บินผ่านมาแล้วก็มาพักตรงนี้นะคะเพราะว่ามันจะไม่อยู่นานเนาะ มันจะอยู่ชั่วคราวแล้วมันก็ไปนะคะทุกคน เออ ตัวแม่มันบินยุ่มยับยุ่มยับยุ่มยับอยู่เมื่อเช้าเนี่ยโอ้โหถึงขนาดกับแบบ กรีดยางไม่ได้เลยนะ มันเห็นไฟนะทุกคนมันเห็นไฟมันก็เลยไปตอมไฟของเรา ก็เลยทำให้กรีดไม่ได้
ดีนะมันไม่ต่อยแม่
ไว้ มันก็ ต่อยไม่ต่อยก็เอาจนกรีดไม่กรีดยางเลยแล้วมันกรีดไม่ได้เลยถ้าเราเปิดไฟส่องเนี่ยมันก็จะมาเลยได้ อืมเปิดไฟปุ๊บมาปั๊บแล้วทีนี้แม่ก็กลัวมันต่อยแม่ก็ไม่กรีดแล้วแม่ก็ปิดไฟเอาถ้าปิดไฟก็กรีดยางไม่ได้ทีนี้งานเข้า
แล้วพ่อล่ะ
หยุดทันทีพ่อก็เหมือนกันเนี่ยพ่อมาอยู่ข้างล่างนี่ ยิ่งหลายตัวพ่อบอกว่าโอ้โหมันบินตอมมึงวังมึงวังเลยอือพ่อก็เลยว่าถอยถอยมาสั่นถอยทับ <laughs> โอ้โหใช่
กลับบ้าน
มันอยู่ใกล้นี่เองนะมันพา มาพักฟื้นเนาะมันอาจจะเดินทางไกล
มันเหนื่อย
เนาะ มันเหนื่อยไงมันก็มาพักตรงนี้ก่อน นี่ โอ
ฝนตก้
ฮะ ฝนตกเหรอ เฮ้ย
ใช่ ใช่ใช่
ใช่นะ ไป
จะต้องรีบกลับบ้านนะ
โอ้ นี่นะคะคือมิหน้าแล้วมันอยู่ใกล้เนาะ มันถึง ไปตอมไฟแม่ได้ โอ้นี่ต้นมะขามเปรี้ยวนะนี่ ต้นมะขามเปรี้ยวแต่ยังไม่เป็นฝักเลย กี่ต้นสี่ต้นเดี๋ยวรอดูปีหน้ามันจะเป็นฝักไหม มันจะเป็น มะขามให้เราไหม แต่มะขามพันธุ์ใหญ่นี่มันจะ นานทีนะมันจะเป็นเป็นฝักนะ มันไม่ค่อยดกด้วย อันนี้ก็ต้นอะไรลิ้นจี่เนี่ยมันจะได้กินไหมลิ้นจี่ของพ่อ ใช่ฝนไหมอ้วน ฝนตกไหม นี่นะคะมันก็ใกล้ๆเองนี่มันก็เลยมาตอมไฟของเราจนทำให้กรีดยางไม่ได้เลยนะเมื่อคืนนี้น่ะ เมื่อเช้าไม่ใช่เมื่อคืน เนี่ยตอนช่วงตีเออพลอยมาดูลูกอะไรนี่ พลอย นี่ ลูกมะหวด
เต็มต้นเลย
นี่นี่นี่เยอะเลยโอ้
ต้นหนักหมด
ลองชิมดิลองชิมดิ
อร่อยไหม
แต่ต้นนี้ ไม่อร่อยเท่าที่แม่เอาลงมา อืม
มันอยู่ข้างบนใช่ไหม มีลูกที่ยังไม่สุกเยอะเลย
เยอะเลย โอ้ลูกหวดนะคะทุกคน ไม่หวานเหมือนที่แม่เอามาเอามาจากสวนน่ะ มันจะหวานมันเป็นมะโหดน้อยอันน่ะอันนี้มะโหดใหญ่มันละฟาดมะโหดน้อยมันละหวาน โอเคนะคะ
จะกินมันหอมอ่ะ
ก็ พา เอฟ ซี มาดูนะคะมันอยู่ใกล้ๆตรงนี้มีหน้าถึงกับกรีดยางไม่ได้เลยนะเมื่อเช้าเนี่ยโอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้นะคะ